สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูอิ๋วจะมาพาหนูเรียน Brain Balancing นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเซตนิ้วเซตมือกัน เรามาร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงนับนิ้วนับเลขกันก่อนนะคะพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วไปเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดและเก้าสิบอีกทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที จำให้ดี หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด อีกทั้งแปดและเก้าสิบอีกทั้งแปดและเก้าสิบ นับให้ดี จำให้ดีโอเคค่ะอย่าลืมไปฝึกกล้ามเนื้อมือของเรานะคะลูกกล้ามเนื้อมือของเราจะได้แข็งแรงนะคะฝึกขยับนิ้วบ่อยๆเซตนิ้วบ่อยๆให้คล่องนะคะโอเค ร้องเพลงไปสองรอบแล้วทีนี้ เรามา เตรียมเซตนิ้วกันหน่อยนับนิ้วมือกันหน่อยนะคะพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้ว เตรียม เซตศูนย์หนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่งค่ะ เตรียมเซตศูนย์หนึ่งสองสามมานับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบมีหนึ่งกับศูนย์อ่าอีกรอบหนึ่งนะคะ เตรียม เซตศูนย์หนึ่งสองสาม นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบมีหนึ่งกับศูนย์ เด็กๆคงทำบ่อยแล้วแต่ก็ทำอีกนะลูกนะฝึกทำบ่อยๆเพื่อให้ออกนิ้วให้คล่องนะคะจำนวนหนึ่งถึงเก้านี่นะคะพยายามเอานิ้วออกให้คล่องนะคะลูก อ่ะไหนลองลองทบทวนอีกครั้งหนึ่งบอกจำนวนกับที่คุณครูอิ๋วแสดงนิ้วมือให้หนูดูนะคะให้หนูบอกจำนวนคุณครูนะคะ เท่าไหร่เอ่ย สองใช่ไหมคะ
สอง สี
สี่
หก
หก
เก้า
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
สาม
สาม
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง
หนึ่งเยี่ยมมากเลยนะคะเด็กๆวันนี้นะคุณครูก็มีใบงานให้หนูได้ทำนะคะใบงานนี้ก็ให้หนูเขียนตัวเลขนะคะเขียนตัวเลข ตามจำนวนนิ้วมือที่เขาแสดงให้หนูดูนี่นะคะ เขาแสดงสัญลักษณ์นิ้วมือแล้วให้หนูเขียนตัวเลขลง ให้ตรงให้ถูกต้องนะคะแล้วนำส่งคุณครูใบงานหมายเลขสี่นะคะนำส่งคุณครูในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆอ่าวันนี้คุณครูอิ๋วก็ลาเด็กๆไปก่อนนะคะเจอกันชั่วโมงหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ